สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมมาหาตาค่ะดูสิคะตากำลังทำอะไรอยู่ในน้ำแม่ไหมก็สอบถามแล้วเนาะเขาจะทำทำร่มให้ปลานะคะเพราะเขาบอกว่าปลาเขาร้อนก็จะทำเอาก้านมะพร้าวนะคะมาวางไว้ด้านบนให้ปลาเขามาหลบเพราะว่าบริเวณนี้ต้นไม้ก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตพอที่จะเป็นร่มเงาให้ได้เขาก็เลยสงสารนะคะเพราะว่าอากาศก็ร้อนมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะความรู้นะคะอยู่กับคนเฒ่าคนแก่นี้เยอะมากๆเลยนะคะท่านก็ถ่ายทอดให้พวกเราได้รับรู้นะคะว่าเออจะต้องทำยังไงคือความคิดของเขานะคะเพราะท่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะกว่าแม่ไหมอีกนะคะแม่ไหมก็พยายามศึกษาจากท่านนะคะดูท่านปลูกอะไรเนี่ยก็งามมากเลยนะคะแต่แม่ไหมปลูกนี่ก็ไม่ค่อยงามเหมือนท่านนะคะก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายจากท่านไว้นะคะนี่แม่ไหมก็มาตามท่านนะคะให้กลับบ้านค่ะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปทำธุระค่ะให้ขึ้นจากสระนะคะนี่บริเวณขอบสระนะคะมะขามยักษ์เนี่ยนะคะต้นโตเร็วมากเลยค่ะดูสิคะนี่บรรยากาศนะคะแม่ไหมก็จะกลับแล้วค่ะตอนนี้นะคะนี่ท่านก็ปลูกหัวหอมนะคะหัวหอมของท่านงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ท่านเรียกให้แม่ไหมกลับมาดูหน่อไม้นะคะต้นหน่อไม้ของท่านนะคะท่านบอกว่าเขาแตกหน่อค่ะเขาอยากอวดแม่ไหมนะคะเห็นไหมคะว่าเขาทำจนจนมีหน่อยาวขึ้นไปแล้วนะคะก็เพราะว่าท่านท่านทำน้ำพุ่งเนาะแถวนี้หน่อไม้โดนต้นหน่อไม้เนี่ยโดนน้ำพุ่งตลอดเห็นไหมคะเนี่ยก็เลยเริ่มแตกหน่อนะคะอย่างนี้เราก็มีหน่อไม้กินตลอดปีเลยนะคะเป็นไผ่หวานค่ะเอามาทำต้มจืดเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะดูสิคะท่านก็ภูมิใจท่านมากเลยนะคะนี่แหละค่ะคนเฒ่าคนแก่นะคะอยู่เฉยไม่ได้ค่ะให้ท่านทำอะไรที่ท่านมีความสุขแล้วนะคะแล้วเราเป็นลูกนะคะเป็นลูกหรือว่าเป็นหลานเนี่ยเห็นท่านมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยค่ะนะคะตรงต้นหอมนี่ท่านก็เป็นคนปลูกนะคะแตกหัวดีมากเลยนะคะแล้วก็หัวใหญ่มากด้วยสงสัยจะได้เก็บขายด้วยนะคะเนี่ยเพราะว่าเยอะมากเลยนะคะ คือปลูกเยอะมากๆเลยอ่ะดูสิคะโอ้โหเนี่ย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 ดูสิคะ โอ้ยแตกหัวดีมากๆเลยค่ะ แม่ไหมเอง ผลผลิตน้อยแม่ไหมอาจจะได้ซื้อท่านด้วยนะคะเนี่ย ไม่เอาฟรีหรอกค่ะถึงแม้จะเอาฟรีได้นะคะแต่แม่ไหมก็จะช่วยอุดหนุนท่านค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ยังจะต้องหาขายให้ด้วยนะคะ นอกจากจะอุดหนุนแล้วเราจึงต้องหาขายให้ด้วยค่ะเพราะท่านชอบทำค่ะแต่ว่าท่านจะไม่ค่อยชอบขายนะคะ เรื่องการขายอะไรเนี่ยจะให้พวกพวกแม่ไหมกับน้องสาวเป็นคนช่วยค่ะ แต่ว่าท่านชอบทำค่ะ ดูสิคะปลูกเยอะมาก กระเทียมก็ปลูกเยอะนะคะ ปลูกหมดนี่เลยดูสิคะโอ้โห ท่านก็ภูมิใจของท่านนะคะ ความสุขของท่านค่ะปล่อยให้ท่านทำไปเถอะค่ะตอนนี้แม่ไหมเลิกบ่นแล้วนะคะ เลิกบ่นแล้วว่าท่านทำอะไรคือที่แม่ไหมบ่นอ่ะเพราะว่าเป็นห่วงเขาค่ะเพราะว่าเขาไม่สบายนะคะทั้งตากับยายเลยนะคะ ยายนี่ก็ล้มบ่อยนะคะส่วนตานี่ก็เป็นลมบ่อยอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้ทำงานหนักจนเกินไป ก็แม่ไหมก็พยายามดูนะคะ ไม่ให้ท่านทำงานหนักจนเกินไปนะคะพยายามช่วยหยิบจับอะไรช่วยท่านได้ก็ช่วยไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือ เรา ขี้เกียจบ่นแล้วค่ะอยากทำอะไรก็เชิญเลยค่ะ ยังมีอีกเยอะนะคะไม่ได้ว่าปลูกแค่นี้นะคะ ยิ่งทำน้ำพุ่งได้นี่นะคะโอ้โหดูสิคะเนี่ยนี่มะละกอท่านก็ปลูกนะคะต้นเตี้ยลำต้นใหญ่มากเลยค่ะ ที่แม่ไหมปลูกนะคะอีกที่หนึ่งแม่ไหมปลูกเองโหต้นเล็กนิดเดียวนะคะไม่ได้แบบนี้หรอกค่ะ ไม่รู้ท่านปลูกยังไงของท่านนะคะดูสิคะเนี่ยถั่วนะคะปลูกสองที่ค่ะนี่กำลังงามเลยนะคะเนี่ยปลูกข้าวโพดด้วย ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะที่ท่านปลูก ปลูกถั่วนี้เอาไว้ต้มขายค่ะ ต้มขายเก็บไว้แห้งด้วยนะคะ ขยันค่ะ เดี๋ยวนี้ยิ่งทำแบบน้ำพุ่งนี้ยิ่งขยันใหญ่เลยนะคะ ดูมะละกอสิคะเยอะมาก ไม่ได้ทำอะไรนะคะมะละกอเนี่ย บางทีใครเป็นงานก็เก็บไปช่วยเขาบ้างนี่แม่ไหมก็เลยจะเอาไปแปรรูปละ เห็นเยอะอย่างเงี้ยนะคะ แม่ไหมก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปตำส้มตำขายแล้วค่ะ เอาไปแปรรูปเองเลยนะคะ เพราะว่าปลูกไว้เยอะ กินสุกเนี่ยก็กินจะไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าเยอะมากตอนนี้ก็ได้แม่ไหมก็เอาไปให้ไก่กินแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมาก ยังไม่พอนะคะที่ตาทำเนี่ยยังไม่พอค่ะยังมีอีกนะคะนี่ พริกค่ะคุณผู้ชม หว่านเบี้ยพริกเอาไว้นะคะ สองแปลงนะคะ โอ้ยาวมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะปลูกยังไงหมดนะคะเนี่ย ก็ท่านก็บอกว่าให้แม่ไหมนะหาขายให้ด้วยนะคะ ท่านปลูกต้นไว้ขายค่ะ กะว่าจะขายนะคะ ถ้าให้เราปลูกเองคงโอ้โห ต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ละคะเนี่ย ก็ส่วนตรงโน้นไกลๆโน้นนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่แม่ไหมรับผิดชอบอยู่ค่ะ แม่ไหมจะปลูกต้นไม้บริเวณตรงบ้านโน้นนะคะ เห็นไกลๆโน้นละค่ะ ตกเย็นมานี่นะคะ ตาเขาก็มารดน้ำนะคะ ตรงที่ปลูกถั่วแล้วก็ปลูกข้าวโพดเนี่ย ความสุขของท่านค่ะ ต้องมารดน้ำนะคะ แค่ท่านเห็นต้นพืชเนี่ย ท่านก็มีความสุขแล้วค่ะ ดูสิคะ เดี๋ยวนี้ท่านยิ่งไม่ได้เหนื่อยนะคะ เพราะว่าท่านก็ยอมรับที่จะใช้ระบบแบบที่ทำให้สบายขึ้นนะคะ แล้วก็มาให้อาหารปลาค่ะ อย่างมีความสุขเลยค่ะ นะคะ ท่านได้เห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะคะ แม่ไหมก็เห็นท่านมีความสุขก็ ก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ตัวใหญ่ๆนี้ยังมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันจะค่ำแล้วฝนก็จะมาแล้วด้วย แล้วก็เห็นแต่ตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กเนี่ยจะเยอะมากเลย เดี๋ยวนี้พวกแม่ไหมเองก็มาตกปลานะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าน้องสาวจะเป็นคนตกนะคะ แล้วยายก็จะเอาไปแปรรูปขายค่ะ ก็จะช่วยกันแบบนี้นะคะ เป็นการหารายได้นะคะ ของสองตายายค่ะ นะคะ ท่านความสุขของท่านค่ะ พวกลูกๆก็มีหน้าที่ช่วยขายเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นบ่นี่นะ หลายบ่แม่นว่าซั่น